สวัสดีครับ วันนี้พามาทำน้ำพริกปลาร้าปลากระดี่กันครับ วันนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ลองมาทำกินกันดูครับ วัตถุดิบของเราก็มีพริกแดง พริกเขียว หัวหอม กระเทียม หยอดน้ำมันพืชลงไปในกระทะนิดนึง แล้วก็เอาพริก กระเทียม หัวหอมลงไปผัด การใส่น้ำมันเพื่อให้มันสุกเร็วครับ กระทะมันเก่าแล้ว ทอดอะไรก็ติดกระทะ โอ้ น่าเบื่อ สงสัยต้องซื้อใหม่ละ ซื้อเป็นที่เป็นอะไรที่มันไม่ติดน้ำมัน จากนั้นก็ใส่ครกบรรเลงเลยครับ ตำเข้าไป ตำให้ละเอียดหรือไม่ละเอียดแล้วแต่ชอบนะครับ แต่สำหรับผมก็ใส่ไม่ละเอียดเท่าไหร่หรอก พอหยาบๆ ก็ใช้ได้แล้ว สำหรับน้ำพริกปลาร้าปลากระดี่นะครับ กินดิบก็ได้ เอาไปผัดก็ดีครับ เพราะจะทำให้กินได้หลายวัน ทีนี้ก็ใส่ปลาร้าปลากระดี่ และน้ำปลาร้าลงไปนิดนึง บางท่านอาจจะใส่ผงนัว แต่ปลาร้าเจ้านี่นัวอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ก็อร่อยครับ ตำให้เข้ากันครับ เพื่อให้ปลาร้ากับพริกมันเข้ากัน จากนั้นเราก็เติมน้ำปลาร้าเข้าไปให้พอนัวๆ ทีนี้ก็จะใช้ได้แล้วครับ มาแล้วครับผลผลิต จากการตำเมื่อกี้นะครับ สำหรับคนอีสานก็กินไม่ยากนะ ข้าวเหนียวร้อนๆ กับมันตุ้ยๆ ก็อร่อยแล้ว ถ้าจะให้ดีก็ควรมีถั่วฝักยาวหรือว่าแตงกวา เอามาล้างแล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้ แล้วก็เอามาแกล้มกับน้ำพริกปลาร้าข้าวเหนียวเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยครับ คนอีสานบ้านเฮาก็กินแบบนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่มีหยังกินนะ ช่วงโควิดต้องประหยัดเด้อพี่น้องเด้อ